สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับทักทายแล้วก็ขอสวัสดีแม่แม่ FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอนครับเสาร์ของวันที่5มิถุนายน 2568 ครับมื้อนี้บ่าวดินมาอยู่ ป่าหญ้าแฝกครับเบิ่งให้พี่น้องข้างแอวบ่าวดินมีแต่หญ้าแฝกครับบ่าวดินมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าครับคือเก่าครับฤดูกาลนี้นะครับฝนตกใส่ป่านะครับฝนตกใส่กอหน่อไม้นะครับหน่อไม้เพิ่นก็เริ่มแทงนอนอ่อนออกมานะครับให้เฮาได้หาอยากหากินนะครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ FC ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมเด้อครับมาถือกระตาเป็นหมู่บ่าวดินเด้อครับขอบคุณธรรมชาตินะครับที่บังเกิดนะครับสรรพสิ่งที่มีชีวิตให้เฮาได้หาอยากหากินครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้นางดินนองงามๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ครับสวัสดีครับ บรรยากาศนะครับ ป่าหญ้าแฝกป่ากุงสลับกันนะครับ แถวแถวซ้ายมือนี่ครับนะครับของบ่าวดินนะครับ เป็นป่าหน่อไม้ไผ่ป่าทั้งเบิดเลยครับบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ชาวบ้านมันสิมาเข้าก่อนละบ่หรือยังครับตอนนี้บ่าวดินมาฮอดป่าแล้วครับสิพาพ่อพี่น้องย่างเข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้ครับเข้าดงครับ แม่แม่ FC ตื่นแล้วบ่น้อครับ เมื่อวานนี้บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ แม่ข้างจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นส่งหมักทุเรียนมาให้พอดีมาฮอดบ้านกะสุกพอดีครับ พอดีบ่าวดินได้จำกินกับข้าว แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> บ่าวดิน ผัดสิว่าบ่าวดินขึ้นมาจำกินกับข้าวจักขับโบโหคือกันหรือบ่าวดินเฒ่าหรอบ่มื้อนี้ เจ้าบ่าวดินมากินกับข้าวครับขอบบุญขอบคุณเด้อกับหมวกงามๆครับ จากแม่ครู่ทัศนาไล่เด้อครับ เอาแรกแหกมาของเสานี่ครับ จังสีที่ละครับ ขั้นมากระไดโอ้ยดินมาผุดีแท้ครับ ดินบ่เหนียวมองนี่ครับ แน่นอน เบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าเกิดเองตามธรรมชาติครับ งามงามครับ ของบ้านก่อนนี่บ่าวดินกะเฮ็ดหมวกเสียครับพอดีแม่เพิ่นฝากมาให้พอดีขอบคุณเด้อครับ หน่องามๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ บ่าวดินว่าสิขามไปหาฟังนั่นพี่น้องครับ ว่าบ่าวดินสิขามได้บ่ครับน้ำเอื้อขึ้นมาแล้วครับ ตันหูห้องไว้ สิขามได้บ่เนาะบัดนี้ บ่าวดินสิลองขามเบิ่งครับว่าสิขามได้บ่ครับ น้ำฝนตกเมื่อคืนน้ำเอื้อขึ้นมานะครับน้ำนิ่งครับมองนี้ อันนี้บ่แม่นลำเซนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำที่เพิ่นแง่มาจากหูเซหูลำเซใหญ่ครับ เบิ่งก่อนครับบ่าวดินสิขามได้บ่ ขามบ่ได้บ่าวดินก็บ่ไป บ่าวดินสิย่างหาฟังนี่ก่อนต่อครับ เกียก็บ่อยากเสี่ยงขามปานใดครับ แหงมาผู้เดียวนำครับ ขี่ฟู่ขึ้นหันโอ้ ตาย ลุ้นกันครับโอ้ย ตกใจเบิดว่าเป็นงู มาดินสิอาศัยเพิ่นนี่ขาม ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อ ที่ขามได้บ่ล่ะพี่น้องป้องปลาย ตกจุ่มลงหันท่านล่ะ หวยมาหยุมโยโยแนวนี่พี่น้อง อุ้ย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  เลิกบ่ ปืด ปาด เลิกแห้งครับ ตก <laughs> อะเปียกกับเปียกวะนี่แน่ เปียกแล้วพี่น้องเปียกแล้ว ปุ้ย เบิ่งพี่น้อง หามาคามองตื่นๆครับขนาดตื่นในบ้าดินเปียกเอเล่ครับ ขามขอนนั่นตกจุ่มลงครับ <laughs> อะสำเนียกับพ่อขามอยู่ครับ พุ่น แต่ว่าฟังมองผุนมันเลิกครับพุ่น แต่ว่า บ่าวดินเห็นขอนนี่เพิ่นลอยขอบคุณขอบคุณเด้อครับ ที่เพิ่นถอดสะพานมาให้ลูกหลานได้ขามได้เครื่องฟังครับพี่น้องผม ปลายกำลังพ่นขึ้นมาครับ นี่ แบบนี้มันสิเป็นลักษณะนอนน้องดินครับ บ่าวดินก็หาไปเรื่อยๆครับเลี้ยงเจ้าของหลายกับเมื่อยครับ บ่ได้ย่านเพิ่นมาหาบ่ได้ย่านเพิ่นเอาไปก่อนหรอกครับ เพิ่นหาเพิ่นก็อยากได้กินคือเฮาล่ะครับชาวบ้าน เพิ่นมาเพิ่นก็อยากได้กินได้อยากบ่าวดินก็หาเท่าที่บ่าวดินได้หาครับได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาครับ มือได้มือบ่ครับ แต่ว่าบ่าวดินมามือได้กับมันหมานมือนั่นล่ะโคตรโลดครับนี่ครับ ต่างคนก็หาอยากหากินคือกันเบิดทุกคนใส่ปากใส่ท้องครับ บ่ได้ฟ้าวได้เล่งว่าเพิ่นสิไปหาก่อนฟ้าวแลน ตาตีตาล้านแลนหาโอ้ยบ่าวดินบ่เป็นจังซั่นครับ หาไปเรื่อยๆครับ ตามแข้งตามกำลังเฮาครับเนาะ นี่นะครับ ก็นอกกะสิพอปานใดครับแต่ว่าหัน อวบครับ นี่ครับ ปิดไว้ครับ นี่นอนนี่พี่น้อง กะสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ เป็นนอ ที่ว่า มันขึ้นลักษณะ เป็นนั่งดิน พอดีตรงครับนี่ โอ้ หมกๆเลยครับ แต่สะออนเขี้ยมันแซงแถวนี้ครับ เบิ่งนี่ครับ เครือหรือเถามันแซงนะครับ ที่เบ้าดินผ้ากันคุดนะครับคุณนะ แมนเบิร์ดครับที่เนี่ยเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะครับคุณนะ แมนเถามันแซงทั้งเบิดเลยครับคุณนะกำลังขึ้นครับ สวยงามเลยครับแม่ๆครับ จังหน่อยก็สิได้กินหัวเพิ่นละครับ ครับผม นอนนี่เป็นยังไงครับก็จังโผล่ขึ้นเนี่ย นี่เพิ่นเกิดขึ้นตามตาเพิ่นบ่ครับนอน เอาดินสิ ปวดบ่ โอ้ อ๋อ เป็นนอที่ขึ้นตามตานะครับ นอนดิน นอนนี่ครับ โอ้ มุกๆเลยครับ ว่างันเหยียบน้ำ ซอดเกือบบูดเลยครับ โอ้ย ปวดครับ นอนนี่ครับนอนนี่พี่น้อง ดีนะกอ อุ้ย เห็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ส้มครับ ครับผมบ่าวดินยางมาในป่าหน่อไม้ครับบ่าวดิน ก็เลย อยากให้แม่แม่ FC เบิ่งนะครับเพิ่นถามบ่าวดินมาว่าบักเขี้ยบักบวบนะครับเครือบวบเถาบวบนะครับที่ขึ้นตามป่าตามดงหน่อไม้เป็นบักบวบหยังนี่พี่น้องครับนี่ครับ บักบวบลิงครับบ้านบ่าวดินเอิญ บ่แม่นเพิ่นปลูกเด้ครับเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาตินะครับนี่หน่วยเพิ่นครับ นี่เมล็ดบ่าวดินจะคูเมล็ดออก นะครับ ก็คล้ายๆบักบวบตามบ้านเฮานั่นแหละครับ นี่เมล็ดเพิ่นครับ เนี่ย พอฤดูฝนเพิ่นนี่ครับเพิ่นกำลังขึ้นเถาครับ แตกใบแตกยอดออกนะครับ กินได้บ่กินได้คือกันครับแต่ว่ารสชาติเพิ่นออกจะเป็นออกขมขมนิดๆครับขมบ่ขมปาน ผักกระเดาดอกครับ นี่ครับ กินได้ครับ ขม อำลำครับนี่เบี้ยเพิ่นครับเบี้ยอ่อนๆเพิ่น นี่ครับ หน่วยเพิ่นก็คือกันล่ะกับบักบวบบานเฮาครับแต่เพิ่นเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเขาเอิ้นว่าบวบลิงครับบวบมือลิงครับนี่ จักหน่อยเพิ่นก็สิถอด เขี้ยถอดเถาขึ้นนะครับพี่น้องผม ให้พี่น้องหาหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งนำพาพี่น้อง เบิ่งผู้เพิ่นบ่ทันได้ฮู้นะครับนี่บวบลิงครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเกิดเขี้ยเกิดเถาขึ้นหน่วยเพิ่นดกดกครับพี่น้องบ่าวดินก็เคยเก็บไปกินกับป่นอยู่ครับ ไปหาหน่อไม้ต่อครับ มันพี่น้อง อุ้ยน้ำก็บ่าวดินครับ ไม่ได้จังหวะเลยการสับครับ น้ำ โอ้ มุกๆเลยครับ นอนที่สวยเลยครับ นอนที่สวยเลยครับ ครับ เปลี่ยนทางซับพี่น้องผม นะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแน่ บ่าวดินกับมันอีหยังเบิ่ง พุ่นน่ะ โผล่ขึ้น บ่าวดินบ่เห็นได้ครับที่แรก เอามือไปตำ ขวดขวดไปจังซี่นะครับ เพราะว่าบ่าวดินก็สิบ่ค่อยอยากเอาเสียม ปาดใบไม้เพราะว่าย่านปลายหน่อไม้เพิ่นขาดบ่จะบ่งามครับ เห็นแล้วก็ลองขวดเบิ่งครับ ว่าหน่อเพิ่นสิงามบ่ บ่าวดินว่าหน่อเพิ่นสิงามครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า นั่นเห็นบ่ครับหน่อเพิ่นก็สวยอยู่ครับ ถึงบ่ใหญ่แห้งก็ ถือว่าสวยครับ นี่ โอ้ย สวยงามเลยครับ งามงามเลยครับ เห็นแต่ปลายพี่น้อง เบิ่ง หน่อเพิ่นสีงามมันโอ้ย สวยงามเลยครับ โอ้ เป็นไงครับ เหลืองอลาม สวยงาม โอ้ เบิ่งบ่าวดินสิสับให้แม่ๆเบิ่งเด้อครับเด้อ อุ้ย เฮ้ย โอ้ กำบ่ห่มครับนี่ ถ้ากำได้มืออยู่ซ้ำนี่คือว่านอสุดยอดเลยครับ ปานทองคำครับ เดี๋ยวนี่ก็เป็นดินทรายนะครับ นี่ไงนี่โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง ว้าวสวยงามอลองช่องเลยครับ สวยงามอีกแล้วครับสวยงามอีกแล้ว ครับ เหลืองปานทองคำ นอเขียวๆมันก็มีอยู่ดอกครับแต่ว่าบ่าวดินก็สิขวดเบิ่งนอนางดินก่อนครับ ซึ่งนอนางดินนี่เพิ่น สิออกตามทรายนี่แหละครับนี่ เขาเอาแล้วบ่าวดินก็สิถมไว้แบบนี้ครับ พอเพิ่นจะออกหน่อยเฮาเห็นแบบเร็วๆมากๆเลยล่ะครับคันเฮาถมเพิ่นครับ กบเพิ่นไว้นะ หน่อหน่อยหรือหน่อใหญ่ละเห็นแต่ปลายนี่แต่ว่ามันเป็นหน่อนางดินครับ บ่าวดินก็สิเอาเพราะว่า เอาไปต้ม จะหวานครับ หน่อลักษณะนี้จะหวานนะครับ ถมไว้ครับกบไว้ แนมไปแนมมาพี่น้อง หน่อนี่ ขึ้นเหี่ยวนอบักง่ายน้องบ่าวดินสิเอาไปเผาครับ เอาได้บ่ล่ะครับแม่ๆครับ เอ้าเห็นอีกแล้วหน่อนึงครับ โอ้ยคุณนะ พี่น้องนึงครับพี่น้องผม เผาสุบสุดยอดเลยเด้อครับนี่ เนื้อเต็มๆเลยครับ คุณอา ดินสิลงไปเอาเบิ่งก่อนก่อนครับ แล้วน้ำก็ไหลครับ น้ำแบบเลิกครับ ก้อนนี้เป็นดินทรายอยู่หิมเซ่สิมีมั้งครับ ยังหยานยังดอกครับหยานเกือบบูดแห้งสั้นครับ เอา เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ปลายนึงครับนี่ครับปลายกำลังโผล่ขึ้นครับ ว้าวนี่ไงครับปลายโผล่อยู่นี่ครับ ดินทราย นอเป็นสีงามโอ้ย คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณทวดคุณปู่โสม เบิ่งแน่ครับ เบิ่งนอนี่พี่น้องคุณน่ะ เหลืองอุยหุย นี่ครับ ปาด คุณน่ะ อุ้ย เนื้อเต็มๆเลยครับ มาเต็มๆแน่นๆเลยครับ มักจะขึ้นนอนะครับ บ่าวดินเคยมาหากับบ่เคยผ่านตะเกียครับ นอเพิ่นจะสวยครับ อันนี้ดีครับนอนึงครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ก็นอบ่ใหญ่ โอ้สองครับ สองนอครับ นี่ ครับผมนี่ ว้าว สองนอ นอนี่ เต้านี่ครับ เป็นยังไง โอ้สวยอยู่ครับ มุกอยู่ครับพี่น้องผม เอาหมดเอาเตานี่ก่อน ต้มทั้งเปลือกครับสุดยอดได้เลยครับนี่ นี่ โอ้โหดอนี่พี่น้องผม งามๆเลยครับพี่น้อง เอาดินออกมาจากปลาหน่อใหม่ครับ อยู่แถวเขตปลาหน่อใหม่นี่แหละครับคุณน้อง โอ้ย เฮ็ดเพาะจังไดเฮ็ดมาดอกไงเลยครับเฮ็ดเพาะหนังครับนี่ ปาด ลงแล้วครับ เฮ้ย มาเนี่ย มาอุ้ยดอกนี่พี่น้องเบิ่ง ปืด มาดอกไงแท้แม่ๆครับ อุ้ยพี่น้อง ปาด มันจะไปครับนี่ น้องผม โอ้ นะครับ ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับเสาร์ของวันที่5นะครับ มิถุนายนนะครับ นี่ครับผม นี่ชาวบ้านบาง เพิ่นเข้ามาก่อนบ่าวดินครับบ่าวดินถือว่าได้ซ้ำนี่กับดีเติบอยู่ครับมื้อนี้ ครับผมบ่าวดินเกษตรกรรมแล้วครับพี่น้องครับนี่เฮ็ดเพาะก็ได้ครับ ครับผมมาเด้งกสิกลับละครับเมื่อนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับกับหมานนอบ่ใหญ่แต่ว่าก็ นอพอดีพอดีครับนอนั่งดินครับงามๆคือเก่าครับ นี่ครับ มือได้มือบ่ครับ ได้มือได้หน่อยได้หลายครับก็ถือว่าได้อยู่ครับมือนี้ครับนี่ ครับ ได้พออยากพอกินนะครับบ่าวดินก็ จะกลับแล้วครับพี่น้องครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณครับแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทางบ้านพี่น้องทางลาวเด้อครับพ่อพี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตทางต่างแดนครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ